สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักครับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับในการเฉลยใบงานที่ 4.3 นะครับเรื่องเขียนและอ่านทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งนะครับ แสดงปริมาณของสิ่งของต่างๆนะครับวันนี้จะเป็นคลิปการเฉลยใบงานนะครับ จากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับในวันที่ 13 มกราคมนะครับเรียนทาง DLTVA นะครับ มีใบงานนะครับแบบฝึกหัดที่ 4.3 นะครับให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับจากทศนิยมเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ วันนี้นะครับข้อที่1นะครับเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าการเขียนเป็นตัวหนังสือของทศนิยมเนี่ยนะครับ ก็คือมีข้อจำกัดอยู่ว่าหน้าจุดเป็นจำนวนนับให้เราอ่านหรือเขียนด้วยเป็นจำนวนนับนะครับแต่หลังจุดทศนิยมนะครับให้เราเขียนหรืออ่านเรียงนะครับ เป็นตัวเลขนะครับห้ามมีหลักหน่วยหลักสิบอะไรเข้าไปปนนะครับตัวอย่างนะครับอย่างข้อ1ข้างหน้าจุดนะครับเป็น 28 จุดข้างหลังเป็นตัวเลขเดียวเป็นตัวอะไรครับ9ก็อ่านได้เป็น 28.9 นั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับ 16.3 ดูข้อนี้นิดนึงทำไมไม่อ่าน 76.300 ก็เพราะว่า หลังจุดมีตัวเลขแล้วตัวต่อไปเป็น0สามารถเติม0ได้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นดังนั้นเลยอ่านแค่ตัวเลขที่ไม่ใช่0เท่านั้นนะครับข้อนี้ควรจำนะ ข้อที่3 11.08 สังเกตข้อนี้นะครับหลังจุดทศนิยมเป็น0แต่ตัวสุดท้ายที่ต่อจาก0เป็นตัวเลขที่สามารถอ่านได้เราจึงอ่านตัวเลขทุกตัวนะครับข้อที่4 406.493 นะครับ ไปดูข้อต่อไปเลยนะครับเขียนในรูปทศนิยมนะครับ3ตำแหน่งนะครับโดยนะครับดูจากเศษส่วนและจำนวนค่า ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าทศนิยม3ตำแหน่งแสดงว่าหลังจุดทศนิยมมีตัวเลข3ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ใกล้จุดถัดมาและก็อีกตัวหนึ่งนับเรียงกันได้3ตำแหน่งนะครับข้อนี้3เศษ3ส่วน 1,000 ก็จะสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น 0.003 นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ2 เขียนได้เป็นเท่าไหร่ครับเศษ27ส่วน 1,000 ได้เป็น 0.027 นะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับจะสังเกตว่าเป็นจำนวนคละเนาะจำนวนคละ4ตัวนี้เป็นจำนวนนับ จะอยู่หน้าจุดทศนิยมนะครับจากนั้นเราก็เขียนปกตินะครับเหมือนเศษส่วนกลายเป็น 4.009 นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ 71 อยู่หน้าจุดนะครับ ก็เป็น 71.012 นะครับ เพราะเขียน 3 ตำแหน่งนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ เป็นจำนวนนับอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ ก็เพียงเติม0ให้ได้จำนวนตำแหน่งนั้นนะครับ ได้เป็น 6.000 นะครับ 3 ตำแหน่งก็มี0 3 ตัวนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 0.103 นะครับ ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ จะสังเกตว่าเศษมีอยู่เยอะเลย เศษ 2,561 ส่วน 1,000 เราต้องการแค่ 3 ตำแหน่ง เราก็นับถอยหลังมา 1 2 3 ได้เป็น 2.561 นะครับ ส่วนข้อที่ 8 เป็นไง เมื่อกี้นับไปแค่ 3 ตัว เขาต้องการเขียน 3 ตำแหน่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 11.254 นะครับ 11.254 นะครับ ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ เป็นไงครับ เศษ 95 ส่วน 1,000 จะเห็นว่ามีตัวเลขแค่ 2 ตัวใช่ไหมครับ ต้องเพิ่มไป 1 ตัว เพิ่ม 0 ไป 1 ตัว กลายเป็น 0.095 นะครับ ข้อที่ 10 เป็นจำนวนคะ 2 ตัวนี้ต้องอยู่หน้าจุดกลายเป็น 2.802 นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนนะครับ การเขียนในรูปของเศษส่วนเนี่ย ก็เขียนในเป็นเศษส่วนหรือเป็นจำนวนคะก็ได้นะครับ อย่างข้อนี้เนี่ยข้อที่ 1 นะครับ 20.016 จะสังเกตว่าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง แน่นอนว่าส่วนของมันต้องเป็นส่วน 1,000 เราจึงเขียนได้เป็น 20,016 ส่วน 1,000 หรือเขียนได้เป็นจำนวนคะเท่าไหร่ครับนักเรียนครับ 20 เศษ 16 ส่วน 1,000 นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ 4.3 นะครับ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็มีส่วนเป็น 10 ดังนั้นเราจะเขียนได้เป็นเศษ 43 ส่วน 10 เขียนเป็นจำนวนคะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 4 เศษ 3 ส่วน 10 นั่นเอง ข้อที่ 3 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ส่วนต้องเป็นส่วน 1,000 เราจะเขียนได้เป็น 2,000 เศษ 2,009 ส่วน 1,000 เขียนเป็นจำนวนคะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 2 เศษ 9 ส่วน 1,000 ข้อที่ 4 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งเนาะ ก็เป็นส่วน 100 ได้เป็นเศษ 1,134 ส่วน 100 หรือเขียนเป็นจำนวนคะได้เป็น 11 เศษ 3 ส่วน 4 เศษ 34 ส่วน 100 ครับ ขอโทษทีนะครับ 11 เศษ 34 ส่วน 100 ข้อที่ 5 จะเห็นว่าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ต้องเป็นส่วน 1,000 ก็ได้เขียนเป็นเท่าไหร่ครับ เศษ 8 ส่วน 1,000 นะครับข้อนี้ไม่สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้นะครับต่อไปข้อที่ 6 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ13ส่วน 1,000 นะครับ ไม่สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้เนาะเพราะไม่ใช่เศษเกินนะครับข้อต่อไปครับ2ตำแหน่งต้องเป็นส่วน100ได้เป็นเศษ29ส่วน100ข้อต่อไป 0.7 เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วนต้องมีส่วนเท่ากับ10กลายเป็นเศษ7ส่วน10นะครับ ต่อไปเป็นทศนิยม3ตำแหน่งข้อที่9 0.049 ได้เป็นเศษ49ส่วน 1,000 นะครับข้อ10นะครับ 0.81 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งต้องมีส่วนเป็น100ได้เป็นเศษ81ส่วน100นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็ครูปูก็เฉลยใบงานที่ 4.3 นะครับ จบสิ้นเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนคนใดนะครับที่ดูไม่ทันนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับโดยการกอกลับไปดูนะครับหรือใครที่มีความสามารถในการแคปหน้าจอนะครับระหว่างที่ครูปูเฉลยเสร็จนะครับเพื่อไปตรวจคำตอบของนักเรียนที่ทำมานะครับใครทำถูกหมด เก่งมากใครทำผิดแก้ไขซะนะครับว่าข้อไหนผิดนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ